ไงดี เฮ้ย ตรงนี้ก็สวยดีแฮะ โอ้ย ตรงนี้มีร้านแต่งหน้าด้วยเหรอ อย่างเท่เลย ลองทักเขาก่อนแล้วกันนะ สวัสดีเธอ อะไรเหรอ โอ้ ในที่สุดก็มีเพื่อนเล่นสักที โอ้ ใส่แว่นเหมือนกันเลย ขอถอดแว่นได้ไหมเนี่ย เอาสิ ถอดแว่นหน้าตาก็แค่นี้ แค่ใส่แว่นเพื่อความแบ๊วๆเฉยๆ จะได้ดูน่ารัก พอดีว่าขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ ได้ไหมเนี่ย ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ฮิฮิ หมวก หมวกของนายน่าจะเหมาะกับสีส้มมากกว่าสีเหลืองนะ หรอ ฉันขอถอดแว่นดีกว่านะ หลังจากนี้ฉันจะไม่ใส่แว่นแล้ว ขี้เกียจใส่ งั้นถ้าเธอทิ้งเราก็ทิ้งด้วย ขอบใจนะที่ทิ้งเป็นเพื่อนกัน ดูตรงนั้นสิ ลูกพวกเรามีเพื่อนเล่นแล้วเหรอ เล่นกับผู้หญิงแล้วเนี่ย น่ารักดี คิดอะไรออกแล้ว มาดูหน่อยสิเพื่อน ไล่เหรอ มา ชิป อะไรเหรอเพื่อน ติ้ว ฉันมีอะไรจะบอกเธอน่ะ ทำแบบนั้นดีกว่าไหม เผื่อว่าจะนู่นนี่นั่นได้อะ ดีป่ะ ดีป่ะ ดีดี ลองสิ โห เจ๋งไปเลย มีเงินไหมอะ มีสิ ให้ไม่มีแล้วฉันจะพูดทำไมล่ะ มา อ่ะ เอาเงินไป ไปเรียกลูกเรากลับบ้านกัน ไป ชิป ชิป ไปกัน เหมือน บายบาย บายบายนะ เหมือนจะต้องกลับบ้านแล้ว หรอ ต้องกลับแล้วหรอ ยังไม่อยากให้ไปเลยแฮะ ฮิฮิ เพิ่งเป็นเพื่อนกันไม่นานเอง อะไรอะ ของอะไรร่วงอะ เฮ้ย เท่ชะมัดเลย มา เธอ ครั้งไว้ตอนโตเจอกันนะ ถ้าเกิดอยู่โรงเรียนกัน โรงเรียนเดียวกันก็คงจะดี ใช่แล้วล่ะ แต่ว่าโอกาสได้น้อยมากเลยนะ ถ้าเราโชคชะตาเหมือนกัน เราก็จะได้อยู่ด้วยกันอ่ะนะ แต่ว่าฉันง่วงแล้ว ฉันขอกลับไปนอนที่บ้านก่อนนะ โอเค อย่าลืมไปซื้อหมวกสีส้มมาด้วยนะ จะได้คุยกับฉัน แต่ไม่แน่ใจนะว่าตอนโตจะใส่ไหมนะ จ้า หวังว่าจะเจอกันนะ บาย บาย ขอจำหน้าแป๊บ อู้ จำได้แล้ว ไปก่อนนะ บาย ระวังถนนด้วยนะ ขอไปนะครับ วันนี้เป็นไงบ้างจ๊ะ ก็ประมาณ ก็ปกติอะครับ เหรอ จ้า กลับบ้านกัน ไปกลับบ้านกัน เขากลับบ้านแล้วลูกก็กลับบ้านด้วยนะ มา กลับบ้านกันเถอะ วี่วี่ มากลับบ้านกันเดินจูงมือกลับบ้าน เจ้า